มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน แมทโพสต์เศร้า คิดถึงวันที่อยู่คนเดียว กลายเป็นประเด็นที่หลายคนสนใจนะคะ เมื่อไฮโซหนุ่มสงกรานต์เตชะณรงค์นั้น ได้โพสต์ภาพเข่าตัวเองลงใน ไอ จี พร้อมทั้งแท็ก ไอ จี นางเอกสาวมั่นอย่างแมท ภีรนีย์คงไทย และเขียนข้อความขอบคุณที่อีกฝ่ายคอยช่วยดูแลตลอด ซึ่งเป็นที่รู้กันอยู่นะคะว่าสงกรานต์และแมทนั้นเคยฝ่ามรสุมดราม่าแอนตี้มานานนับปี แต่เมื่อเวลาผ่านไปหลายคนเริ่มเปิดใจยอมรับมากขึ้นแล้วค่ะ ล่าสุดนะคะได้โพสต์ภาพล่าสุดพร้อมด้วยแคปชั่น ที่ชาวโซเชียลต่างสงสัยว่ามีปัญหากับทางสงกรานต์หรือไม่ เพราะในแคปชั่นนั้นส่อแววเหมือนอยากอยู่คนเดียว โดยได้โพสต์ภาพพร้อมระบุข้อความเอาไว้ว่า คิดถึงเวลาไปเที่ยวคนเดียว บินคนเดียว เดินคนเดียว ทานข้าวคนเดียว ได้ feel Emily in Paris ส่วนโพสต์ดังกล่าวนะคะ อาจจะเป็นเพียงแคปชั่นหรือไม่นั้นคงต้องรอให้ทางสาวแมทออกมาชี้แจงอีกครั้งนั่นเองค่ะ ขอขอบคุณแมท ภีรนีย์และขอขอบคุณสยามนิวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามได้ที่ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ